หอมห่วยๆเป็นตาแซ่บแท้ล่ะ เอาปิ้นหน้ามาทางพี่แล้ววางหันปิ้นก้นใส่กัน
ไม่รู้เดียว
<laughs> บัดนี้ปิ้นก้นใส่บัดนี้วางหันปิ้นก้นใส่กันบัดนี้ปิ้นหน้ามันหากันละ
เมียเนาะเมียเนาะ
เมียเอ้ย
บาดนี้
เมียเนาะเมียเนาะ
เมีย
เพื่อนน่ะ เอาเอา
เขาขอเขียรักเมียเพียงใดน้องไม่เคยเห็นใจ
เออเอาเอาเอา เอาเทั้งกินเทั้งร้องให้แม่ฟังดู
สาวเล่นไพ่บายไปดูหนัง
ผ่อนไฟหม้องใดแม่
นี่เขามีเลขหมุนอยู่นี่ ผ่อนลงจักหน่อยมันแรงโพด
เมาเลยครับ
เมาก็เซาตั่วไผบอกให้กิน
เศร้าแล้วบันเด้อเศร้าเด้อเศร้าเด้อ
เบิ่งดูพี่น้อง
เบิ่งเมียดีคือแม่นี่เด้อบัน
เบิ่งคู่ผาคู่นั่งเพิ่นมานั่งคู่กันมื้อนี้ โอกาสอันใดบุ เนื่องด้วยอะไรบุ
ซุ่มมาเนาะ
เนี่ยอากาศมากินด้วย เออ เราบ่ค่อยกินข้าวกับคนแปลกหน้า
บอกเขามาหรือบันหนีบัน
<laughs> ต้องไอ้ไอ้เบิ่มเนี่ยมันจังสิเข้าขากันกับเรา
คนละคน
มีหยังก็เอิ้นเรากินเด้อยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
ใส่ใส่ใส่ถ้วยเจ้า
เบิ่ม พ่อเจ้าได้มีหมู่นำ
เออ
ถ้าแม่ค่ะ
<laughs> เราเข้าขากันกับเจ้าได้อยู่ดอก <laughs> เข้าได้อยู่ เออ
เป็นไข่ทอด
แต่ว่าอย่าไปแพงเหล้าให้เราดีแล้วแล้วเรากินเหล้าแล้วสิเว้าขี้คุยเด้ บ่เจ้าอย่าไปแพงเหล้าให้เราเด้อ เออ เหล้าเป็นมาลองกองอยก็ย้อนกินเหล้าหลายเด้นั่น
เอาเราเซาแล้วบ่ เราเซากินแล้วบ่
เซากินแล้วย้อนไปบ่ได้
ไป
บรรยากาศ
<laughs> สุรากาศ
อืม
Engineer Engineer
ต้มเอา
Engineer กาศ
บรรยากาศ
อืม
จำบ่ได้ดอกพริกเผ็ดโพด
บ่เอาเจ้ากินกับหยังซั่น
กินแนวดอก
โอ้ยกินในดอกมันสิแม่นบ่
เอาเจ้าอันบ่กินพริกมันเผ็ดติ
เอาซอสบ่ เจ้าซอสบ่
บ่แม่บ่เอาดอก
เอาซอสฝาเขียว คนบ่กินพริกมันมีอยู่ติหึ
นี่เลยกินบ่ได้ ตำหูใจหน่วยเดียว
โอ้ เจ้าก็ดูดให้เราในเปียงสั่นน่ะ ดูดให้เราแหน่ เรากินบ่ได้ <laughs> มาเฒ่าข้อยสิดูดให้วางสิ
คอนจังไดคือแห้งแท้คอนทางใดเตานี่
ดูดเอาคันมันก็มีสองทางตัวทางเปิดกับปิดแหม
อันนั้นยามนั้นก็
เออ
ปิดมันไว้ตัว
อืม มันมีเปิดกับปิดสองอย่างนั่นล่ะ อันนี้เปิดอันนี้ปิดบัดนี้ปิดมาขวาปิดมาขวา
อืม
นั่น ปิดไปก่อน
ก็พอเนาะ เอาลงเบิดแล้วพอเนาะ
อืม ทำนี่ก็ว่าแล้ว
กินหลายๆมันอืด
กินหลายๆมันสิอ้วน
มันอืด
กินหน่อยสิจ่อยลง
กินยามนี้มันอืดเด้อันนี้
<laughs> กินแล้วก็ไปนอนติ นอนติพุงคือหมูบักด่างนี่บ่
เด็กน้อยก็กินเต็มหน้าห้องอยู่หั่น หอมห่วยๆอยู่ มึงเด้อซั้นดอก
<laughs>
ถามกินนำผู้เขาถูกเลขเขาก็วันที่สี่ค่อยสิกินเพิ่นว่า
โอ้ยเนาะเหลือโตนชาติเนาะ
ที่เขาสิได้กิน
เอาเงินเจ้าของมีก็ซื้อกินโลดเด้นุ้ยเอ้ยเจ้าสิไปถามกินนำเขาเฮ็ดหยัง
มันกินผู้เดียวมันบ่มีหมู่
เออกินแม่นผู้เดียวโลดแหล้ว อยากแซ่บคือเก่าตั่ว สิไปย้านอิหยังก็สั่งไปก็ไปกินโลดตั่ว
ถ้าสั่งไปอันอีสามก็ดังดีดีบัดนี้ อ่า
คันบ่มีเงินก็แม่สุภาพจ่ายให้แหน่ว่าซั้นร้อยสองร้อยก็สิจ่ายให้อยู่ตั่ว
โอ้บ่กล้ารบกวนคุณแม่ดอก
โอ๊ยเนาะลูกไผก็ได้จักแม่นโพดโพให้
อืม บ่กล้าบ่มีก็บ่กล้าบอกไผดอก
<laughs> มือ ผัวก็บ่อยู่กินนำเนาะ
บ่
โพดให้เนาะ
จ้ะ อันแม่บ่แม่นบ่มี มีอยู่มันบ่บ่หลาย
อา
นี่เลย
อย่าว่าบ่มีมันสิบ่มีคือปาก
จ้ะ มันมีอยู่มันมีบ่หลาย
เออว่าจั่งซั้นคืออยู่ มันมีบ่เป็นก้อนเป็นโงนมีมะยะมะย่อย
แม่น
ผัวเอาไปเล่นบั้งไฟเบิดติ ฮะ ผัวไปเล่นบั้งไฟเบิดติผัว
นี่
เอาอยู่เอาอยู่เพราะว่ามันไปใส่แต่เด็ก
หลอยติ
มื้อหนึ่ง พ่อ
เว้าอีกแล้วเว้าอีกแล้วพี่น้อง
พ่อ หนูอยากหมูกระทะ
<chuckles> เออ
เดี๋ยวใส่สายตาวิ่งสิแหละ
เออ <laughs>
ผู้สาวโทรมา
อา
เดี๋ยวไปกินข้าวนำแลงนำเด้ออ้ายเพิ่นน่ะ
เออ
สองทุ่มฝ่าอาบน้ำแต่งตัวออกมา
อืม
พาเขาไปกินข้าวกันเด้อเพิ่นน่ะ
เพิ่นเพิ่นเว้าถูกใจ
หนูก็ว่าอั่น หนูก็บ่ปาก
อืม
กินข้าวสองทุ่มสี่ทุ่มก็บ่แล้วหนูเลยว่าเป็นกินข้าวฮอดประเทศใดมันอิ่มฮอดแปดคาบบ่ตัว
เออ เออ
พาเขามากินหมูกระทะอยู่ร้านอัน
อืม
ยายหน่อยตะตู่นี่ล่ะเพิ่นน่ะปาดติโธ
โอ้ <laughs>
หนูบอกว่าหนูอยากหมูกระทะใส่สายตาด่าหนูแหมอือ
เออ เสย เสยติเออเสยติ
เอ้ยเจ้าของแล้วมากินหมูกระทะร้านอันแม่หน่อยร้านลุงตู่แก้มเบียร์กรุ๊บทีบอยู่บ่ให้หนูศูนย์จั่งใด
เออ โอ๊ย จักแม่นบ่ดีให้เนาะ
เอ้ย
เอ้ยบ่ดีบ่ดีบ่ดีคักให้ผัวก็ได้จักว่าผัวแนวใด
อันแทนที่ว่าอยากก็สั่งมากินแม่เฒ่าแทนที่สิว่าแหม
บ่แม่นดอกบ่แม่นสิแหละ
เออ อืม
มันน่าอยู่ในเหตุการณ์อยู่
เอ้ย
อืม
เจ้าสิกินบ่ล่ะเฒ่าเดี๋ยวสิซื้อของไปฝากเขาเจ้าเอามาแล้วข่อยทิ่มฟาดลงตารางก็ได้บ่นะ
แขน
อ้าวไปลุงตู่ลุงตู่กินบ่ เขาบอกเขาก่อนแล้วว่าเขาอยากหมูกระทะสำหรับอันใส่
<laughs> เออ <chuckles>
พยานพยานนี่
สายตาด่าเฮา
โอ้เราดีอยู่แล้วเราดีอยู่เราดีอยู่เราแพงเมียเราอยู่
เออโอ๊ยจักสิฟังความใดน้อบาดนี้
พยานนี่
พ่อพูด
สิ
เราแพงเมีย
พ่อ
ฟังความใดอีกน้อบาดนี้น้อ
เราอยู่เราแพงเมียเราอยู่
บ่แม่นฉันเว้าก่อน ฉันเว้าก่อนก่อนผู้สาวเพิ่นสิมาซ้ำว่าฉันอยากหมูกระทะ
เออ
ใส่สายตาด่าหนู
อืม
เออบัดพ่อผู้สาวโทรมาว่าสิมากินข้าวแลงนำพาเขามากินหมูกระทะร้านพี่ล่ะอยู่บ้านยายหน่อยร้านลุงตู่ร้านตาตู่พุ่น
เอา
เมื่อไปว่าเพชรลุงตู่ไป
เพิ่นว่า
เออ
ลุงตู่เลยไปบอกให้เล่ามาเหมาให้เพราะว่ามันกิน
เออ
<laughs>
ขาบ่ได้ก็เลยเพราะแล้ว
โอ
เราต้องไป้กินข้าวมาเหมาหมูกระทะผมนะ
อันนี้ความจริงบ่นี่ อันนี้ความจริงบ่นี่
แม่นดีเด้อ
โอ้
แต่ว่าหนูศูนย์จั่งใด
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืม
ความจริงเราสิไปกินข้าวพุ่นละบอกก็เลยว่าเฮ้ย
เขาให้เกียรติเขาซื้อเขา
มาเหมามาเหมา
โอ้สรุป
มาไกล
ให้แน่
แล้ว สรุปแล้วให้เกียรติผู้สาว
เออบ่แต่ว่าบ่ให้เกียรติเมียบัด
อ่า
บ่ให้เกียรติเมีย
เออบัดกินอิ่มแล้วอัน อันเอาว่าข่อยสิเอาห่อไปให้กินที่แม่เนี่ยซื้อมาไม่ถึงโยนลงป่าลงลงตรงหน้าพุ่นหรอก
ว่าหน่อยโพด
เออ
<laughs>
ว่าน้อยโพด
เพิ่นก็ถามมาโทรหากันเพิ่นก็ถามอยู่เอาบ่เอาบ่ล่ะสิซื้อไปให้เอาบ่เพิ่นว่า
เออ อืม อืม
แต่ก่อนนั่นน่ะอืม
บ่เอาแล้วเนาะ ทางพี่เครียดแล้วแหมเนาะ
เอ้ย
เครียดหายบ้องๆเยอะเราก็
อืม
กินอิ่มแล้วไปเมื่อเลย
โอ โอ๊ยแม่นข้อยข้อยก็เครียดเด้อ
บ่เครียดกะสร้างกูดีใจขนาดเมียเครียดให้
อืม
ไปโอ้ยข้าวเดียวเท่าไหร่
เมื่อบ่เด้หนู
อืม
นี่กำลังเว้ากันมื้อนี้เด้นี่ซุมื้อบ่เว้าเด้นี่
เพิ่นก็ยัง ฮะ เพิ่นก็ยังมาสอนอยู่นี่เทิงสอนเทิงเฮ็ดปาก
พอแหลมเล่าแพงเมียเราอยู่บางเราแพงอยู่เป็นห่วง
ให้มันก็ว่าให้แต่เราจั่งซั้นจั่งซี้ <laughs> เจ้าเห็นคลิปบ่ <laughs> นั่นล่ะ นั่นล่ะ <laughs>
มื้อใดก็มานั่งจอคออยู่นี่แล้วเมียบ่ปากนำ
เออ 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 เพิ่นมาสอนให้ ม มันแม่ฟัง สอนให้แม่ฟัง
อืม อืม
ลูกชายนั่นน่ะ
อืม
ว่าลูกไผจ่ม
แม่นเฮ็ดบุญอิ่มบุญว่ามันที่นั่น
ซั้นเดะ เฮ็ดปากพร้อมเดะ บ่แม่นสอนซื่อซื่อเดะ เฮ็ดปากพร้อมเดะ
ก็บอกว่า
กินเหนื่อยเลย
นี่หรอวะ
บ่เบิดแล้วเฮ็ดเต็มถ้วยนี่แหม
เออ
ได้ได้ไหมบ้างล่ะ
บ่แม่นธรรมดาเด้อ
เอาไว้ให้กินเบิดแล้วแม่มื้อนี้อิ่มแล้วแม่
อืม มื้อใดมันก็มีแต่จ่ม มื้อใดมันก็มีแต่จ่ม
ตัวไปเด้อ
มันสิอยู่กันได้บ่นี่ พะนะเพิ่นว่าเดะ
ก็ได้สบายแล้ว
ฮ้วย อยู่มาปานนี้แล้วจั่งใดจั่งสิว่าจั่งซั้นแม่ว่า <laughs>
เก็บเสื้อผ้าแล้วมื้อนึง
อืม
หนูบอกว่า
บอยโทรหาป๋าเนี่ย
ถ้าก้าวก้าวขาออกจากห้องแล้วบ่มีสิทธิ์กลับคืนมา
อา
อย่าคิดว่าสิเอาเด้อซั่นดอก
อา
มาเลยค่ะ มาเลย
ไผล่ะ
ไก่ไปทา
ตัวเมีย
ผู้ใด
เสียงเพิ่นละ
เมียติ
อืม
เอาไก่ไปทา
เอาเมียกินบ้างติ
ใต้มือค่ะ
มันอิ่มแล้ว มันอิ่มแล้ว <chuckles> อิ่มแล้วตั่วนั่น
มา
ผู้น้อยน้อยมันก็สิ <laughs> เอามาๆ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ซุมสายจั๊วะ
อามาสวีระสวีระ
บักเขียวหอยบ่เหลือจักเม็ด
อันไหน
เสียบถ้วยเงียนบักเขียว
มามา
เฮามาเสียดายเลยสุบเบิดเลยเด้บักเขียว
บ่ต้นไหม
มาต้นมาไล่ไล่
อยู่หั่น
ผู้ใหญ่บ้านก็มักซุบบักเขือเดะ
คอยกระเทียมกิน นี่
ครับ ครับ ครับครับ
เฮ็ด
เอา ๆ ๆมานะ
มึง
ผู้ใหญ่บ้านก็จะมา
เฮ็ดขึ้นอย่างอื่นเนาะ
กินๆ
เอามึงขึ้นให้ไปส่งพอแหลมเจ้าคือเห็นเราขับเองกัน
ๆ ๆ
อันนี้อันนี้
เด็กหน่อยไปถ่ายอยู่โดมเลยแม่กับจนเขาออกมา
เอาเริ่มมาหลายแล้วพี่น้องเริ่มมาหลายแล้ว คนไม่ใช่แมว
กันบ่รู้เรื่อง
เอานั่งนั่งนั่ง
พี่โดนนั่งอะไรพี่โดนนั่งทางนี้
พี่โดนนั่งนี่เลยนั่ง
นั่งนั่งนั่ง
ไปเดี๋ยวจะต้มไก่ก่อน
ผู้บ่เคยมาก็มาเด้อมื้อนี้เด้อ ผู้ลางคน
ใบอ่อน
ต้มไก่
นี่ดิ
ผู้ลางคนผู้บ่เคยมาก็มาเด้อ
นี่ต้นหอมผักชีกับมะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ว่าไผ
กินต้มไก่
นี่
สิมากินแหน่มื้อนี้
ต้มไก่
เมื่อไหร่
เอา
หนูเมียก่อนเด้ซั่น
มีทั้งต้ม ต้มไก่ต้มกาเอาก็เมียพร้อมกันนั่นล่ะ
เอาเบี้ยก่อนไปส่ง เดี๋ยวสิพายางไปส่ง